อันนี้หน้าหนาวใช่ป่ะ โอ้โห ชัวร์ป่ะ นี่คือหน้าหนาว ตอนเนี้ย โอ้โห ชัวร์ป้าบแล้วล่ะ ตอนเนี้ยคือเข้าช่วงหน้าหนาวพอดีเด้เลย เราไปลุยทะเลทรายเลยก็ได้นะบางทีอะเราอยากกู้ของคืนก่อนอะง่ายๆเลย เอ๊ะทำไมเราที่ขวาไม่ได้วะ เฮ้ย อ๋อ มันไม่โตฤดูนี้ ไอเนี่ย งั้นเราไปไปนู่นเลยไปนู่นเลย เอาใหม่เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน สบายสบายเราปั๊มที่นี่ก็ได้ ถ้าปั๊มที่นู่นไม่ได้อะ โอเคหลังจากนี้ต้องปั๊มที่นี่ละ ไอ tomato เนี่ย ประมาณนี้พอเนาะยี่สิบอัน เดี๋ยววิ่งน่าจะชิวๆขออนุญาตยิงสลามชมพู เพื่อเก็บของแร เรียบร้อยว่ะ โชจ้าผมไม่โดน drop หนังสือ mending ได้ปะ จบจบไป mending ให้มันจบจบไป เมนอ๋อเลเซอร์เอ็ดถ้าหนาวงี้มัน โอ้ my god เลยนะ ยาละ แต่เราเตรียมถังลาวามาอยู่ แล้วเราตายที่แบบเนี้ย มันหนักจอดจอดอ่ะ <laughs> ใครเห็นก็ว่าตายอ่ะ ไม่ช้าก็เร็วอ่ะ ไอเด็กคนนี้มันตายแน่ไม่น่ารอดหรอก ไม่ช้าก็ คือเข้าใจใช่ไหมว่าเรายืนนิ่งไม่ได้อะพวกมันกำลังเดินมากัน ไม่รอดอ่ะเออเราจะกินเราไม่ใช่จะ เออชึบ ชึบ พระเจ้า
Cinderfall, prepare to burn.
โอ้ คือ โอ้อย่าโดนน้ำเขียว คือมัน <laughs> เอ้ย แต่มันร้อนนะ เออ ช่วยเผาแล้วหน่อยได้ไหม แต่ว่าจะเผาแรงนะ เอาเผาให้หายหนาวก็พอ อย่าเผาแรง อย่าเผาแรง โอเค อย่าเผาแรง พระเจ้าอย่าเผาแรง เรียบร้อย ป่องนี้แหละ ป่องนี้แหละ แถวนี้แหละ ป่องนี้จริง ป่องนี้จริง แล้วเราทำไมติดสถานะ หนาววะ ฉันเตรียม ender pearl มาเพื่อการนี้ เอ้ย ส่งฉันไปที่ ที่ไหนก็ได้ โอเค ตรงนี้เราตายใช่ปะ นี่ไง นี่ไง แถวนี้ แถวนี้ โอเค เรา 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 เราทำจิตให้สว่างไสวแล้วก็ปล่อยมันไปปะ รอเราพร้อมค่อยไปกู้กู้ของคืนอ่ะ คือ ไม่น่ารอดอ่ะ <laughs> จริงนะ เราไม่รอดจริงอ่ะ เราไปที่อื่นดีกว่าวะ <laughs> รอเราพร้อมก่อนค่อยกลับไปกู้ของเรา อย่างน้อยมันก็ไม่หายไปไหนอ่ะ คือมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ รอเราไปกู้กลับคืนมาสักวันหนึ่งอ่ะ มีเบนเดนเหลือโอเค ขอบพระคุณสามอันมาพอ แล้วก็กระเป๋าได้ เออขั้นแบบ ขั้นโกสามอัน มันหายไปแล้ว ไม่หายไปไหนหรอก มันอยู่ที่นู่น ขอให้เราเตรียมพร้อม แล้วก็ไปกู้คืน ซึ่งตอนแรกจะไปทะเลทรายไม่ไปละ เราจะไปกู้คืนของเรากลับคืนมา ด้วยอุปกรณ์ครบเซตอีกเซตหนึ่ง เราต้องเอากลับคืนมาให้ได้โอเคตรงนี้แหละกลับมารอบที่ร้านอะเหตุการณ์ครั้งนี้มียุคเป็นเดิมพัน ตายก็ยุค diamond อะเอ้ยตายก็ยุค stone อะ <laughs> ยุคหินเลยอะถ้าไม่ตายก็ เป็นไงนี่โหครบเซต <laughs> จะร้องไห้แล้ววะหลังจากนี้ถ้าเราไม่ตายทุกอย่างจะไวมากๆแต่เราตายมาประมาณล้านกว่ารอบแล้ว หนักจัดๆเลยเซต diamond ก็ไปตกที่นรกทีหนึ่งเซต diamond ก็ไปตกที่ parasite ทีหนึ่งก็ โอเคอะรู้เรื่องอะสู่ทะเลทรายอีกครั้งหนึ่งฮ่าฮ่า เอ๊ะอันนี้คืออะไรอะอ๋ออันนี้หมู่บ้านปะ มีเหล็กว่ะเฮ้ยไอพวกนี้ไม่เคยเจอถ้าเก็บเอาไปเผาก็ดีแต่ไม่แล้ว พอแล้ว ที่เก็บเผาเราจะฟาร์มเวลที่นี่ โชว์ ติดเหรอโอ้ เจ๋งแฮะ ฮ่าฮ่า โดน โดนเอ้ย เชิงเชิงมัน ใจเย็นต้องใจเย็น ห้ามพลาด มันตีใกล้จะไงดาบเนี่ยก็เลย เลยเชียวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันถูกเนื้อไปเนี่ยดาบเนี่ย มันออกปะเฮ้ยมันไม่ออกโอเคเด็ดโจรมันไม่ออกจาก dungeon มัน เรียบร้อย ฟรี แล้วข้างล่างมีอะไรไหม ข้างบนน่ะดูข้างบนก่อนดีกว่า โอ้โห เราอยากเปลี่ยนดาบใหม่นะเอาจริงแล้วเดี๋ยวค่อยหาดาบนี่คืออะไรอะ Poison ไอไน night vision ว่ะเจ๋งว้าวสวัสดีครับ สักครู่นะ diamond เยี่ยม ได้หมวกว่ะ enchant ดีๆป่ะ protection เอามาข้างล่างนี้ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ที่รู้แล้วดูสภาพมันเกิดอะไรขึ้นวะน่ะทำไมข้างล่างอยู่ดีไหมอ๋อลาวา โหตอนแรกมันคงจะแบบเกิดที่ดีๆอ่ะแต่มันเป็น อันนี้นอนเหรอเราไม่ขึ้นไปแน่ๆข้างบนนั้นนะเพราะว่าเราไม่มีบล็อกขึ้นถ้าขึ้นได้เราก็จะขึ้นแต่เราไม่มีบล็อก นี่แน่ นี่แน่ ตีฟรีป่ะ โอ้โหตีฟรี ดาบอย่างแบบ ดาบเราแบบเงาะมากอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ ดาบฟรีเอามาเลย เป็นดาบดีกว่าดาบนี้อัปมงคล อันนี้ attack บวกสิบห้าโอเคบวกสิบห้าอ๋อนี่ไงว่าเราเชียร์มันตีใกล้ลงเพราะว่า อันนี้ติด debuff ตีใกล้อันนี้ attack damage dig speed attack อ๋ออันนี้ดีกว่าวะทะเลทรายนี้ก็โล่งมากเลยนะ แต่ไม่เห็นมีแบบสิ่งที่เรียกว่ากระดงกระดูกศัตรูวะน่ะ จริงเหรอ ใช่ว่ะชัวร์ป้าบแล้วไม่อยากสู้เลยเพนเอาเวโตนฟรีอีกแล้ว อันนี้เวโตนเยอะจังเลยอะ ทำไมฟ้าร้อง ตรงนั้นเหมือนดันเลยอะนั่นน่ะเหมือนดันเลยอะเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆอะอันนี้เหมือนมันเหมือนอันนี้เลยเนี่ยไม่ควรลงนะ ตามหลักวิชาการแล้วอะไม่ควรลงนะแย่แล้วว่ะเราลงมาแล้วว่ะอยากรู้ว่ามีอะไรอะ วอชับ ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่ามีนี่ปะ เจ มองจากดาวอังคารก็รู้อะ ว่าไม่ควรยุ่งอะแต่ทำไม เจ ไปละลาก่อนเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้โอ้โห กระดูกฟรี อยู่ใกล้กับมังกรคุงเราแค่ต้องการกระดูกอะเฮ้ยมันเดินไปทางอื่นวะ รอมันคำรามไปทางอื่นแล้วกัน ภารกิจเอากระดูกมันเริ่มขึ้นแล้ว เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วระยะการมองเห็นมังกรมันขนาดไหนกันเชียว นั่นคือคำถามที่เราอยากรู้มากๆ ไปทางนู้นวะ อ้อมวะ เฮ้ย โถ่เอ้ยไปแล้ว ลาก่อน เฮ้ยไปทางนู้นวะเฮ้ยไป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 มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว <gasps> อย่าหันกลับมา เยี่ยม ขออนุญาตเอามังกรแล้วนะ อย่าหันกลับมาก็พอ เอ้ยมังกร tier อะไรอะ tier สี่โอเค ยังได้อยู่ยังได้ไม่แย่มากไม่แย่มากหอคอยฟาร์มเลเวล ใกล้มืดยังอะคำถาม โอ้โห ไม่มีความใกล้เลยวะ เราตายแน่เลยเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ไอ้ขนแกะเลยอะ ให้เบนเดตเหลือๆโอเคนี่ไงสเกลนี่ไงสเกลโดน โดน เรียบร้อยสเกลเสร็จ ไอ้ซอมบี้ด้วย เอาเป็นว่าชั้นแรกเราต้องโอ้ my god เราไม่ได้จะเปิดกล่องเราจะกัน <laughs> โอ้เราไม่ได้จะเปิดกล่องเราจะกันโอเคเอาซอมบี้ก่อน มา แค่นี้แหละเอาเท่านี้ก่อนชั้นแรกเราต้องเป็นชั้นแบบเคลียร์ไปก่อน เข้ามา โชว์ อ้าว เฮ้ยเสียงเสียงง้างธนูอยู่ไหนอะข้างล่างโอเคไม่ยุ่ง งานงอกแล้ว อ๋อมันร่วงลงมา งานงอก โอ้ยตัวนี้ทำไมต้องเกิด โอ้ my god หยุดก่อนเลย โอ้โอ combo แบบ combo มหาศึกอะ หนักไม่รอดแล้วเก็บได้ปะเยี่ยม มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหดูไม่ได้แล้ววะเออชาเฮ้ยดูได้เฉยเลยวะโอ้โหขี้โกง <laughs> ดีโอ้โหปิดไม่ทันโอเคปิดทันละ เราจะไม่ได้เปิดกล่องไอ้เปิดกล่องนี่ทำให้เราเสียเลือดหลายรอบแล้วเราลุยข้างในเนี้ยจนกว่าจะเคสนี้ได้เราจะไม่ไปไหนเราจะนอน safe home ตรงเนี้ยมีตัวพิเศษด้วย โอ้ยถอดดาบแล้วโอ้หนัก ถอดดาบนี่หนัก โอ้โห นี่ตายซะเอา spawn แมงมุมไปก่อนเลยง่ายดีตรงนี้ spawn แมงมุมชัวร์ใช่ปะไม่รู้แหละแต่เอาไปก่อนเลยมันเกิดกันเป็นล้านเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหข้างบน โอ้โหข้างบนเป็นไงล่ะ ข้างบนแมงมุมทั้งนั้นเลย ที่รู้ดูมันเกิดดิ อืม ดูมันเกิด มันเกิดแบบว่า bandage คือใช้เยอะไม่ไหวอะ <laughs> bandage แบบใช้แบบเปลืองมากๆอะเสียงซอมบี้ข้างบนอย่างเยอะพูดแค่นี้ดีกว่า เยอะมากอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห <laughs> เสียงซอมบี้เป็นล้านเลย มาแจมเหรอ โอ้โห หยุดก่อนหยุดก่อน โอ้คือซอมบี้มันแบบ มันหลุดออกมา ได้ยินเสียงแบบ ตกบานเลยข้างบนน่ะโอ้ อ๋อโอเคตีไงแหละเบลฟรี ข้างล่างเละบ้านเละ โอ้โหพระเจ้า อืม มาอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นคัดเฉพาะซอมบี้ ลงมาตามทางเกิดแบบไม่หยุดไม่หย่อนหมดละมั้ง มีอีกไหมอ่ะคำถามมีอีกว่ะ ถ้าเป็นซอมบี้ธรรมดาไม่เท่าไหร่หรอก โอ้นี่ไง เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห มาเป็นขบวนการเรนเจอร์อีกแล้ว โอ้ยเยอะมาก โอเคตัวพิเศษตกไปข้างล่างแล้ววะล่าสุด ดาบพัง ดาบนี้ต่อเลย mining โอ้ย mining เราสิบหกแล้วนี่ว่า ต่อไปอะไรดีอะ farming โอ้โอ โอ้โห เนี่ยมดมดมดอย่ามดมดอย่ามดอย่า เรียบร้อยโอ้ยแหวนฟรีแหวนอะไรอะแหวนธรรมดาป่ะโอ้โห ลงมา เรียบร้อยเฮ้ยของอะไรอะ หอกแมงมุมเยอะจังเลยดันเนี้ยโอ้ยตัวพิเศษด้วย เออ ตัวพิเศษอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ข้างบนนั้นโอเคเยี่ยม เรียบร้อยแล้วโดน โดนแล้วอ่า โดน โดนมีสะท้อนด้วยเหรออย่าหายไปล่ะโอ้ อ้ย <laughs> นึกว่าจะต่อยซะแล้ว เอ้ยได้อะไรมาหมวกเอามาเลยเวลยี่สิบสี่ เอาเป็นดาบอืม เน้นดาบเป็นหลักก่อน ชุดเกราะเอาแค่ขั้น diamond ก็พอ เพราะว่าเราน่าจะยังไม่ได้ทำชุดเออมังกรเร็วนี้หรอกเลขเข้ามาทีละตัวอย่าเข้ามาพร้อมกันหมดก็พอ โอ้เน้นตีหัวเป็นหลักนะเราเนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นงาน ฮ่าฟรี อะไร เรียบร้อยแล้วอุ้ย ultimate มา ultimate มันรู้งาน ultimate มันอ้อมหลัง <laughs> ฉลาดสุดได้ด้วยนะเก่งชุดสุดแล้วแบบฉลาดสุด เรียบร้อยแล้ว วนเวียนถึงแล้ว ฉลาดสุดด้วยตัวเนี้ย ตีสะท้อนด้วยโอเค เด็กก็มาเกาะพังแล้วว่ะ โดนจนเกาะพังไอ้โดนต่อยแล้ว ช่วยช่วยอย่าซิกแซกอย่าทำมาเป็นซิกแซกโดน เฮ้เชิงเหรอนี่เดี๋ยวนี่เนี่ย นี่นี่เนี่ยอย่าทำมาเป็นซิกแซก โห อึชจ้าอ้าวทีนี้ไม่เห็นสะท้อนเลย จะบอกนะกางเกงมันแตกเพราะมันก็ไม่สะท้อนแล้วไปหนึ่งลองดูแบบถ้ามันสะท้อนอย่างนี้นั่นก็โดนนะ โดนจริงทีเนี้ยไม่มีสะท้อนแล้วสบายทีเนี้ย <laughs> หมดสะท้อนแกก็หมดฤทธิ์เดชทุกอย่างไม่มีอะไรเวล เอาเวลมา เวลยี่สิบจริงด้วยว่ะขั้นต่ำหอกเราหายไปไหนหมดวะทำไมเหลือแค่เดียว <laughs> เอามาตีแทนเลยหมั่นไส้แล้วหอกหายหมด โดนซะของตัว นี่แหละที่ฟาร์มเวลเราอยากเจออย่างนี้สักสี่ห้าที่คือแบบยังไงก็ตันอะ แต่ทำไมไม่เพิ่งสังเกตทำไมเลือดมันร้อยหนึ่งเลยเหรอ หุ้ย โอ้ขนาดนี้เลย โอ้ยตายแล้วทำไมถึงอย่างเงี้ย อีกแล้วเหรอ โดนอาวุธสังหารอะซอมบี้น่าจะหมดแล้วล่ะจริง เกิดจะไม่รู้จะเกิดไงแล้วนะซอมบี้อะ มา หยุดโอ้มีฉลาดมีฉลาดมีฉลาดมีบางตัวมาหน้าโอเค โอเคหมดแปลว่าอะไรมันมีสีม่วงๆแวบๆอะ นั่นไงม่วงๆแวบๆน่าจะได้ตายอีกแล้ววะไปหนึ่งก่อนตายนะขออัปเกรดก่อน จะยี่สิบสี่เนี่ย แค่ด่านเดียวเนี่ยโอ้ my god หยุดอย่าลุมอย่าลุม อย่าลุม โอ้โห หุยเราสู้ได้นะแต่แค่อย่าลุมไปหนึ่งนะ save ก่อนได้ไหม อืม โอเค ติดอะไรอ่ะอ๋อ ขอฮิวไปหนึ่งวิ่งเกือบตายดีไม่โดนหัวถ้าโดนหัวทุกนัดเหมือนที่เคยเจอที่ผ่านมานี่คือดองกี้ไปแล้ว <laughs> ทั้งแมงมุมทั้งสเกลคือไม่รอด มันตามมาว่ะเอ้ย มา ยิงมาโอ้ติดยังมุมแย่แล้วเออเออเรียบร้อยเคลียร์ ฮ่าฮ่า เลย ได้อะไรมาโอ้ย legendary ใช้นี่ก็ได้นะ ตีช้ามากแต่ตีไกลมากเช่นเดียวกัน ช้าแต่ไกล อาจจะดีก็ได้ อืมดีดีดีถ้าเล่นระยะดีมากดีมากดีมาก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอเคไปนู่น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  ลุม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 เยี่ยมช่วยสู้นี่แน่ <laughs> ไม่ได้ตัวพิเศษแท้ๆแต่ธนูติดระเบิดเหรอ ไร้กาจนักนะเราอยู่ที่นี่มานานมากอะ dungeon อะคือสุดๆอะเดเวลเยอะสุดๆอะตัวพิเศษเกือบประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วมั้งเนี่ยที่เราฆ่าไปอะ เดเวลคุ้มสุดๆ jump high โอเค ไม่ดีแต่ก็ใส่ไว้แหละ <laughs> ดูดิ ตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรลอยหลังเราอะโย่ไม่ไม่ใช่ชั้นนี้เอา ไอหนูนี่ ทีเดียวเลย มาตีแรงขนาดไหนเหรอทีเดียวน่ะนะ ทีเดียวคือแบบแบบ หายไปเลยอะ <laughs> คือทำไมมันตีแรงอะคือมันตีติด ultimate critical เหรอหรือว่าอะไรอะคือเจาะกรอบแบบรวมไปด้วยอะทีเดียวแบบโป้งหายไปเลยอะ โอเค สงครามกับมดมันได้เริ่มขึ้นแล้ว นะหาแป๊บหนึ่งไม่ต้องห่วง <laughs> dungeon นี้เสร็จเมื่อไหร่ต่อไปคือมด ต่อมดต่อแน่นอนอะ มันจบสิ้นแล้วโอ้โออย่าพึ่ง จะบอกนะว่านั่นเซตเราอะชัวร์ป้าบแล้ว เซตเราทั้งเซตเลย งานงอกแล้ววะแค่มดตัวเดียวสถานการณ์เปลี่ยนจะต้องลงไปวางบล็อกกันแล้ววะไม่ให้มดมันขึ้นมา งงอะ มดมันอยู่แถวนี้ได้ยังไง <laughs> โดนตุยหลังทีเดียวคือตายเป็นว่ายเล่นเลยทีเนี้ยหมดยังอ่ะ <laughs> ยังไม่หมดยังไงก็ไม่รู้ว่ะ เหลือเยอะเลยอ่ะ ทั้งแมงมุมทั้ง skeleton อ่ะ เรายังฆ่า skeleton ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เลย นั่นไงมาแล้ว สองทางเลยว่ะเอ้ยโดน debuff แย่แล้ว แย่แล้วโดน debuff ไอตัวนั้นเอ้ย งานงอกแล้ว งานงอกแล้ว เมื่อไหร่จะหายตัวไหนวะตัวนี้ไงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้เอ๊ะหรือว่าใช่วะ ทำไมหน้าตาแปลกๆ ไปแล้วปะโอ้ข้างบนนี้สเกล ได้รับทราบยิงกันเองเถอะ ไป ยิงกันเองให้มันจบๆไป <laughs> ชั้นบนสเกลว่าหรือว่าอะไรไม่รู้อะ ยิงกันเองให้มันจบๆไป <laughs> ดี ดีมากยิงกันโอเค ตายหมดแต่ตัวเดียวผู้รอดชีวิตนี่เนี่ย อีกแล้วเหรอ อ๋อโอ้แปลกๆนะมีบางตัวย้อนหลัง <laughs> ไอ้พวกนี้มันฉลาดแล้วเรารู้แล้วรู้แกพวกแกแล้วไอ้ตัวจิ๋วว่าแล้วเชียวนึกในใจอยู่ว่าตัวจิ๋วมาก็งานงอกอะ สเกลมา จิ๋วสองตัว เหลือแค่ซอมบี้แล้วใช่ป่ะข้างบนน่ะแล้วก็สเกลหลงหนึ่งตัวหุ้ย เอ้า เอ้าเอ้า มุมแมลงบัก ให้กลับมาเอ้า ตกไปเลย ลาก่อน <laughs> มุมแมลงบักมีอะไรดีๆบ้างไหมอ่ะเออ โอ้ย เอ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  ต้องฆ่าบอสใช่ป่ะมีบอสใช่ป่ะเอ้ย อะไรแบบแบบอ่ะ <laughs> รู้แล้วข้างบนมีบอสงั้นก็หมายความว่า หมายความว่าเราทำอะไรสักอย่าง เฮ้ย เราสู้ได้ปะวะ ตีฟรีอ่ะ ระเบิดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ช็อก สวัสดีครับ ย่องนะย่องนะ ถ้าเราเปิดกล่องมันจะเห็นใช่ปะตัวเนี้ย งั้นเราก็แค่ไม่เปิดกล่องปะวะ <laughs> แค่เราไม่เปิดกล่องปะวะ <laughs> เราอยากได้ของข้างบนอะของข้างบนข้างบนนะ เฮ้ยเราเปิดเปิดกล่องอยู่แล้ว มันลงมาข้างล่างแล้วล่าสุดอะ <gasps> เออจ้า เราแค่เจ้าของเอ้ย เราซุ่มนะเราซุ่มนะเราไปแบบเงียบๆนะ ให้มันจบกันแค่นี้นะโอเคนะเฮ้ยมันไม่เห็นแล้วว่ะ เยี่ยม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  โอเค สงบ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  เฮ้ยรอดเฉยเลย รอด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  มันระเบิดกล่องของมันเอง แล้วก็นั่งเก็บของข้างบนดีกว่าของดีๆอยู่ข้างบนใช่ปะล่ะ ใช่ปะวะ นี่นี่นี่ ขอของอะไรบ้างกลับบ้านหน่อยอะที่มันไม่เสียหายหมดทั้งแผงอะ ขอของบ้างอะข้างบนข้างบนข้างบนโอเคเฮ้ย มันยิงอะไรวะ ไม่รู้อะของเราอยู่ในกล่องนั้นนะกล่องนี้ก็มีเฮ้ยกล่องนี้ไม่มีแต่ของเราอยู่กล่องเนี้ยเฮ้ย จะตายแล้ววะ จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โดนแน่ <laughs> โดนแน่ <laughs> โดน สงครามแล้วเอ้ยเพอเพอเพอไปก่อนเฮ้ย ลองเซตโหดโอเคมา สงครามเกิดขึ้นแล้ว อย่าตีเตียงเราก็พอ ระเบิดที่ระเบิดที่ ยิงมา ยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ทียิงตัวนี้ ยิงโอเคหันไปสู้กันหันไปสู้กัน ซอมบี้อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ไปหนึ่งเออ มามามา เฮ้ยแมลงปอไม่ใช่ มันคือแมงป่อง ตัวเองตัวเองยิงมายิงมาเออเอ้าตุ้ม โดนทีเนี้ย รอไปหนึ่งรอไปหนึ่งเฮ้ยต่อยให้มันตกไงเออว่ะ แกไม่รู้ซะแล้ว Player Minecraft Player Minecraft โดนเลยนะ ไม่ตกว่ะไม่ตกว่ะ เฮ้ย Player Minecraft เรียบร้อย เฮ้ย ได้ อืม ยอมแพ้แล้ว เก็บของดีกว่าว่ะ เดเวลมาก็คุ้มแล้ว แต่หายหมดเลยอ่ะ <laughs> อันหนึ่งนะ เราเหลืออะไรบ้างอ่ะ ไอ้ crystal shard อะไรก็ตามแต่อ่ะขอกลับบ้านพออ่ะแค่นั้นเองอ่ะอืมของหลักที่เราได้จากหอคอยเนี่ยก็มีแค่นี้แหละ มันก็ มันไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะตามหลักแล้วอ่ะมันไม่ค่อยจะมีอะไรด้วยแหละหอคอยเนี้ยนอกจากเวลอ่ะคือเราฆ่าตัวพิเศษไปเยอะมากที่เสียหายมากที่สุดก็คือ artifact ของเรา ไอ artifact เนี่ย ที่เราได้มาจากแมงมุมอ่ะเสียไปประมาณ สี่ห้า อันหอคอยนี้ดีอ่ะหอคอยสมบูรณ์แต่ข้อเสียมันไม่ค่อยมีของดีเลยอันนี้ก็บอสช่างมันแล้วกัน <laughs> ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละห้ามสงสัย โย โอ้โห อันตรายปะ เฮ้ยดูมันเหมือนไม่อันตรายเท่าไหร่เลย เฮ้ยช้ามาก ไม่อันตรายไม่อันตราย เคลียร์ปะโอ้โห ไม่ไม่ไม่อันตรายเฮ้ยแปลกๆแล้ว ไอ้พวกนี้ มันเกิดเป็นชุดพวกเนี้ยไม่น่าฟาร์มแล้วแรกๆฟาร์มง่ายนะ แต่เกิดพวกเนี้ยไม่น่าฟาร์มแล้ว โอ้ อยู่ดีก็ระเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เออเออโอ้โอ้โอ้ สักครู่สักครู่ ลองโหดเหรอคือมาบนโลกแล้วป่ะ ตายแล้วป่ะไม่ตายไม่ตาย เรียบร้อย ได้ crystal shard มามันเดินมาเป็นขบวนเลยตอนเนี้ย ตอนแรกมาไม่กี่ตัว ทีนี้เป็นขบวนแล้วโอ้โห เรียบร้อยเลย ขบวนเกิดทีนี้เกิดแบบเยอะมากๆอ่ะ อืม โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง เพราะว่าข้างล่างมันไม่น่าตามขึ้นมาแล้ว ไหนดูซิกรงพังยังอ่ะ พังแล้ว โอเค เยี่ยม มีกล่องอะไรอีกไหมเฮ้ย ทางนู้นยังมีกล่องซ่อนเลย แล้วทางนี้ไม่มีเหรอ นี่ไงมีจริงด้วยว่ะ แหมอย่ามาหลอกกัน ได้อะไรมา อ๋อ ก็ดีนะ หมู่บ้านทะเลทรายอีกที่หนึ่งเหรอ ถ้าเรามี silk touch เราขุดไอ้พวกโดมพวกนั้นไปได้เนี่ย แต่เรายังไม่มีอ่ะ อันนี้บ้านหรือ dungeon นะอ๋อ เฮ้ย คุ้นๆนะ บ้านนี้เหมือนให้ของดีใช่ไหม นี่ไงสมุด enchant เวลสิบสอง เอ่อ รับทราบครับ โอเคสิบสองละ เวลอะไรเนี่ย เวลแปด โอเค เดี๋ยวต้องขุด <laughs> ค่อยว่ากัน